ในระหว่างที่พี่น้องยืนอยู่ตรงนี้วันนี้สถานที่นี้คือกสทช.เป็นสถานที่ที่กำลังจะตัดสินในการที่จะยกสมบัติของชาติหนึ่งชิ้นนั่นคือสิทธิในวงโคจรดาวเทียมผมถามพี่น้องว่าเราสามารถปิดฟ้าด้วยฝ่ามือได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ขณะนี้กสทช.กำลังปิดฟ้าด้วยฝ่ามือว่าด้วยสิทธิในวงโคจรดาวเทียมครับพี่น้องซึ่งมันเป็นไปไม่ได้วันนี้มายืนตรงนี้กำลังจะมาบอกกับกสทช.ว่าต้องตอบข้อข้องใจทุกคำถามถ้าท่านสามารถเคลียร์ทุกคำถาม ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็เป็นคนไทยที่มีเหตุมีผล พี่น้องจะได้ยินกสทช.พูดเยอะพูดบ่อยอยู่เรื่อยคือคำว่าการแข่งขันเสรีการแข่งขันเสรีจะเกิดขึ้นเฉพาะบนผิวโลกนะครับพี่น้องคำว่าแข่งขันเสรีหรือหลักการของ WTO ไม่เกิดขึ้นในจักรวาลหรืออวกาศครับพี่น้องมีแต่กสทช.เราเท่านั้นครับพี่น้องเป็นเรื่องเชิงพาณิชย์มันคือความมั่นคงมันคือการจารกรรมจะมาเปิดแข่งขันเสรีไม่ได้ท่านอ้างว่าดาวเทียมเป็นกิจการโทรคมนาคมถูกแต่ดาวเทียมไม่ใช่กิจการโทรคมนาคมที่อยู่บนผิวโลกเพราะดาวเทียมมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงและเรื่องการจารกรรมมันจึงต้องให้รัฐเป็นผู้ดูแลเท่านั้นครับพี่น้องครับ การที่กสทช.ต้องดำเนินการนั้นเพื่อให้มีการประมูลเพื่อเป็นการแข่งขันเนี่ยเขาไม่สามารถให้รัฐดำเนินการได้ถ้าพูดแบบภาษาตรงไปตรงมาคือเขาไม่สามารถให้ NT ดำเนินการได้เขาอ้างเหตุผลอย่างนี้ครับว่าถ้าให้รัฐดำเนินการมันจะนำไปสู่การผูกขาดแบบที่ผ่านมาเมื่อ 30 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการประมูลการแข่งขันในการใช้สิทธิในวงโคจรดาวเทียมภายใต้โครงการดาวเทียมเพื่อการสื่อสารภายในประเทศมีบริษัทเข้ามาแข่งขันประมาณ 5 บริษัทมันเป็นการผูกขาดก็จริงแต่ภายใต้ระบบสัมปทานแต่วันนี้ทุกอย่างเป็นของเอกชนหมดรัฐคุมอะไรไม่ได้เลยแล้วถามว่าวันนี้ท่านแข่งกี่คนท่านแข่ง3บริษัทนะ1ใน3บริษัทนั้นก็คือ NT งั้น NT ก็เท่ากับว่าเอามาเป็นพระอันดับเพื่อมาหลอกประชาชนเท่านั้นครับพี่น้องครับ ผมเชื่อว่า NT หรือรัฐบาลมีศักยภาพ ในการจัดสรรช่องต่างๆเพื่อให้เอกชนมาประมูลแข่งถ้าให้ NT หรือรัฐบาลดูแลผมเชื่อว่าการแข่งขันมันจะเป็นธรรมขึ้นเพราะรัฐจะเป็นคนคุมระบบดาวเทียมทั้งประเทศมีปัญหาช่องสัญญาณเอกชนรายไหนคุณต้องการอะไรคุณมาประมูลแข่งขันการประมูลแข่งกันเพื่อเอาช่องสัญญาณไปใช้น่ะมันจึงเป็นการแข่งขันที่เป็นธรรมครับวันใดถ้ากสทช.ยังเดินหน้า และปล่อยให้เกิดการผูกขาดโดยเอกชนรัฐต้องไปอยู่ใต้อุ้งเท้าของเขาอะพี่น้อง ถ้าพวกผมมีอำนาจเมื่อไหร่ผมจะเอาดาวเทียมพวกนี้คืนให้เป็นสมบัติของชาติครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี